ใจเย็นมาก่อนจะไปไหน มาไวมาไว จะไปไหน มาเร็วมาเร็ว ใจเย็น มาเร็ว จะไปไหนนั่นน่ะ ฮะ จะไปไหน โอ้โห มาแล้ว โอ้มาละ หิวหรือ โอ้ โอ้ จะไปไหนเนี่ย อุ้ย กูเรียกเฉยๆมึงจะขึ้นมาทำไมเนี่ย ตาย เรียกเฉยๆขึ้นมาไม่เอากระโดดปุ้งเลย เอา นอนเฉยอีกกู ทำไมจะไปไหน โอ้โหนอนสบายเฉยเลยกู เด้อ ตาย